สวัสดีค่ะพี่ต้อง
สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็นะครับนะพา FC นะครับนะมาชมนี่เลยนะครับนะเพื่อไทยนะครับเดี๋ยวนี้
เพื่อไทย
ครับติดตามมานานมากนะเสียไตโพสต์ครูจันแชร์ผมกดไลค์นะครับนะฮะนี่เลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือเพื่อไทยนะครับนะเป็นลูกชายของทองแท้นะนะไอหู 5G ของท่านนายกวิชาญนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับนะหูยใบยาวๆ สวยๆย้วยๆนะครับนะ ดั้งนะดั้งกระบาลนะทีนี้กระบาลบนดีมากครับนะ
ขออนุญาตดู กระบาลก่อนนะคะ
นะดั้งนะดั้งกระบาลดีมากครับนะ
ว้า ว
เป็นหนุ่มหล่อครับนะ หน้าคมนะครับนะนะเรื่องหูนี่ครับไม่ต้องพูดถึงนะครับนะนะครับนะตามแบบฉบับบับนะครับนะวัวงามตามสมัยนิยมนะครับนะวัวงามสมัยใหม่ครับหูยาวกล้าซากครับนะตัวนี้คือเพื่อไทยครับที่สำคัญนะตัวนี้
ค่ะ
เห็นใหญ่ ๆ แบบนี้ อายุแค่สิบเดือนครับยังไม่ถึงปีสิบเดือนครับนะเพื่อไทยนะครับนะสิบเดือนนะครับ
ฮะ สิบเดือนนะคะ โอ้โห
เป็นตัวนี้แม่เขาเป็นลูกสาวของแดงกาลสินธุ์ครูจันทร์
ค่ะ
ลูกสาวของแดงกาลสินธุ์เนี่ยดูโครงสร้างร่างกายครับนะเดี๋ยวให้มาชมครับนะ ตัวนี้กระดูกใหญ่มากครับนะตัวนี้อนาคตวัวยักษ์อีกหนึ่งตัวนะตัวเนี้ยนะครับนะอนาคตวัวยักษ์เลยครับนะใหญ่โตมโหฬารเลยเลยขนาดนี้วัวสิบเดือนนะครับพี่น้อง
ค่ะ โห ค่ะ
ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้
สวยมากค่ะตัวนี้
นะเด็กปั้นของเสียต่อยนะตัวเนี้ยนะครับนะเสียต่อยไก่ชนคนสุพรรณนะครับนะ
ค่ะ
นะตัวนี้ใหญ่มากครับนี่มาจากอู่ทองนะครับวันนี้นะเดินทางมานะครับนะนะเดินทางมาใหญ่โตมโหฬารครับตัวนี้นะครับนะดั้งคมจิตนะสวัสดีครับนะจุดเด่นนะครับนะนี่เลยนะครับนะ เป็นวัวที่หน้าหวานนะซุ้มหน้าดีมากครับนะนะซุ้มหน้าดีมากครับนะเนี่ยดูนะครับนะใบสวยๆย้วยๆนะครับนะนะกระบาลดีมากตัวนี้นะ
ค่ะ
ลูกของนะทองแท้นะ
ยืนสวยด้วยนะคะพี่ต้อง
นะสวยครับนะกีบขานะกีบเท้าสวยมาก
เขาสูงมากเลยนะคะสิบเดือนนี่
กระดูกใหญ่มากครับกระดูกใหญ่มากครับนะกระหนอกตั้งตรงลำตัวยาวนะแข้งขานี่ขาหลังนี่ใหญ่มากครับนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อนาคตนะวัวยักษ์ตัวนี้วัวยักษ์แน่นอนครับ
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มดูได้ไหมคะ
วัวยักษ์แน่นอนใหญ่โตมโหฬารเลยขนาดนี้
ให้ดูรอบๆนะคะ พี่น้องคะ
ดูเลยครับนะตัวนี้นะบอกเลยตัวนี้นะต้องติดตามครับ เพื่อไทยนะของเสียต่อยไก่ชนคนสุพรรณครับนะ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะพี่ต้อง น่าติดตามเหมือนกัน
ชื่อ
เจ้าอะไรนะ เจ้าก้าวไกล
ก้าวไกลครับนะต้องไปชมคลิปก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้นี่เลยนะเราอยู่กับบางในสวัสดีครับนะ
บางไหนสวัสดีค่ะ
นะวันนี้นะครับอยู่กับบางในครับนะมันใหญ่จริงนะครับพี่ตัวเนี้ย
ใหญ่ครับใหญ่
นะวัว
นี่กระดูกดีครับ
กระดูกมันใหญ่มากครับตัวนี้นะครับนะวัวยักษ์ครับนะอนาคต
อันนี้ให้เบิ่งแต่ถ่ายเดี๋ยวได้ค่ะนี่ป๊าดโถ
นะวัวยักษ์นะครับนะ นะใครนะครับนะอยากชมตัวจริงนะครับนะต้องนะต้องไปชมที่นะครับนะเอ่อฟาร์มเสียต่อยนะฮะ
ค่ะ
นะที่เอ่ออำเภออู่ทองนะจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
นะครับนะจระเข้สามพันนะครับนะที่นั่นนะมีสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับอย่างตัวใหม่มาอย่างล็อกกี้นะครับนะนะเป็นลูกชายมาริโอที่แบบหล่อเหลาเอาการมากโครงสร้างสุดๆนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ล็อกกี้นะอยู่ด้านหลังนู้นนะครับนะแล้วก็ยังมีฮ่องเต้นะครับนะอีกตัวหนึ่งนะเป็น
ค่ะ อาค่ะ
หลานชายแดงกาฬสินธุ์นะลูกชายฮัสซันนะครับนะมีหลายตัวครับนะ
ค่ะ
นะเยี่ยมชมได้นะครับ
ถ้าสนใจเยี่ยมชมฟาร์มนี้ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะพี่นาย
เบอร์ผมก็ได้ครับ
ค่ะ
ที่
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
เจ็ดหกศูนย์ครับ
เจ็ดหกศูนย์
สามสองสี่สี่
สามสองสี่สี่นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ